พวกเราจะไปต่อสู้กับพวกมันกันพวกเราไปเลย มันมีเยอะมากก็จริง ดู แต่มันไม่มีอาวุธจัดการมาเลย เราเป็นคนไทยเราพูดสำเนียงฝรั่งนะ เออจริงด้วยไป เร็วๆเร็วรีบไปมากไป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  ขับรถฉันเลยเย้กระโดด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 อะไร จบ เฮ้ยก็กากเลยอ่ะ มึงสิกากไป เตรียมหอก รัดอะไรก็ได้นะ ไม่นะ เหวี่ยงใครเฮ้ยอย่าเอ้ย เฮ้ย ขับรถประมาณ ว่าจะ เป็นเผ่าพันธุ์หมัดแรงครับ ค้างเลยว้าว เออค้างแย่แล้ว เอ้ยเมื่อกี้ค้าง อ้าวแล้วดาบแล้วพวกอาวุธเราแล้วก็รถเราล่ะ อ๋อ ลืมบอกเลย กฎของสนามรบนี้ก็คือถ้าเกิดมึงค้าง หรือว่ามึงออกเกม มึงจะโดนลดอาวุธ อย่างเงี้ย อ้อย เหี้ยแล้ว เคลียร์แต่ศัตรูมันหายไปหมดแล้วดูดิ ใครบอกหายหมดวะ นี่มันไซตามะนี่หว่า ที่เรียกคือไซตามะ ไม่เชื่อว่ามันเป็นไซตามะ ไหนว่าไซตามะยังไงต่อยกูดิ เฮ้ยก็มาท้าทายเฮ้ยโอ้ ต่อยใครตายประสาทเลย ว้าว เออเจ็บปวดเอ้ยแต่ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี เฮ้ยตายไป ไม่ใช่ มันตายยากจังวะ ปกติโดนไปหมัดเดียวมันก็ต้องตายเลยนี่เออ หรือว่าต้องเจอหมัดจริงจังวะ นี่ หมัดจริงจัง เออ โอเคเชื่อแล้ว โอ้ ที่จะมาเติมเรื่องจริงแล้ว กระโดดเย็บเย็บเย็บดำระบบเลยเดี๋ยวผมให้ตังค์5 บาท เฮ้เอามาเลย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย เออ แปะ เงินล่องหนเลยเนี่ยใช่เงินล่องหน ไปแล้วซิง ฮ่ามาไวไปไว อุ้ย นั่นมันหมอนี่หว่า ไปช่วยรักษาเพื่อนดีกว่า หมอครับ หมอครับ มีอะไรรักษาเพื่อนผมเลยครับเนี่ย เพื่อนผมมัน เป็นโกโจ อ๋อตัวขาดครึ่งเลย สภาพนี้หมอก็เอาไม่อยู่หรอก ทำไมมีแต่คนต่อยแรงๆว่าเออกูตายดีกว่าเออ โอ้ โยนทิ้งเลย เออ เอ้ยระวังข้างหลัง ข้างหลังอะไรวะ ก็แค่ผีบ้า เฮ้ยผีบ้าเหรอ หมัดเอาจริงไปกินนี่แน่ตุ้มตุ้มตุ้ม อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เออ มันไม่มีอะไรจริงก็มันมีข้างหลังอยู่ในตัว ไหนวะ เออ จะทำเสียงทำไมวะ เฮ้ย ย่อนี่ไป เฮ้ยหมัดก็เฮ้ยโต้มโต้มเฮ้ยโต้มโต้มโต้ม โต้ม ย่อ แล้วพวกเราหนีแล้วหายนะกำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าสองคนนี้มาต่อสู้กันโต้ม เออ เฮ้ยเออ ว่าไง ไอเดอร์เฮ้ยฟาดปากไง นี่นะ นี่นี่สไลด์หน้าเลยตีโป้ง เฮ้ยเข้ามาเลย หมัด จริงจัง ตูมเฮ้ยตูมเฮ้ยยา ไม่น่า ฮึบ จับเวียงฮึบ จึกตีลังกาเฮ้ย วิชา หมวกกระสุน ป้อง เฮ้ย ดันเลยนี่ ไม่นะ ชนะแล้ว อะไรวะเนี่ยแต่ละมือแต่ละเดือแล้ว แล้วใครเนี่ย พี่แม็กครับผมเป็นอมตะ ไม่เชื่อ เฮ้ย ตกแตกแตก โอ้ยอมตะมากหัวขาดยังไม่ตาย นี่นะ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  นี่แน่ตึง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  เนี่ยเห็นไหมเนี่ยบอกว่าอมตะจริงเนี่ยผมหัวขาดเลยยังไม่ตายอีกเหรอ ไหนขอดูตาดิ เออจริงด้วยมันตายังไม่หลับเลยอ่ะ เล่นเป็นบาสเกตบอลเลยนี่แน่ คนมีคนตีกันยังวะนี่แน่ เออ อ๋อตูมอ้าว หัวระเบิด โอ้ยแย่แล้ว และนี่ตัวอะไรวะเนี่ยออฟด้า ระวังสเกเลเต้ฉันคือผีสเกเลเต้ เฮ้ยฉัน เป็นผีที่น่ากลัวที่สุด ไม่แน่เป็นไง ท่าอะไรวะเมื่อกี้จะจับมือแต่จับผิดจับตัว ยาบไม่นะ เฮ้ย มาได้เอ้ย เออต่อยหัวขาด ต่อยตัวแต่หัวขาดว่ะ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวอย่างนี้ต้องไปรักษาคนไข้แล้วเฮ้ยให้ดูอ่ะ เอ้ย พวกเราเก่งมากเลยเรื่องนี้ที่รอดมาครบ3คนเนี่ยเออ รอดมา3คนไอ้นั่นมันยังรอดอยู่เปล่าวะ ศพมันเน่าแล้ว มันตายแล้วไอ้นั่นน่ะ มันเป็นศพที่สภาพดีสุดเลยนั่นน่ะ ไปช่วยด้วยเดินไม่ได้ เอาวีลแชร์ไปนั่งไป เนี่ยรถเข็นวีลแชร์ ไม่มีล้อเลย ล้อข้างล่างไง เออจริงด้วย เออนั่งวีลแชร์กลับบ้านดีกว่าเออเอ้ย เอ้ยเออเออโอ้ยนั่งไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไรพวกเราแบกมันขึ้นไปให้หมอไปรักษามัน แบกมัน โอ้ยโคตรหนักเลย จะต้องเรียกคนที่ มีอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดมาปาใส่มึง ใครวะ กระโถนแมนไงข้างหลังอะ เอากระโถนไปแตกวิชากระโถนลอย งองงองเออลอยเข้าบ้านเลย เออเออ เออ เออ โอ้ โอ้ มาถึงหน้าบ้านจริงด้วย โอ้ โคตรสุดยอดเลย เอ้ย ทีนี้ต้องคลานไป โอ้ คลาน คลาน เออ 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 เอ้ย เอ้ย ตายอยู่แล้ว เอ้ย เมื่อกี้แกบอกว่าจะตายนะ โอ้ หมอ ช่วยผมด้วย ตอนนี้ผมใกล้ตายแล้ว ฉีดยารักษาผมดีได้ นี่ ฉีดตูดเลย เออ ไอ้ ขอบคุณมากครับหมอ เอ้ย ไม่เป็นไร หมอตบหัวคนไข้อยู่แล้ว ฮะ ว่าไงนะ เฮ้ย เออ โอ้ย เอ้ย คอหักเลย โอ้โห คอหมุน 310 องศาเนี่ย แหละ ตายเหมือนเดิม คนไข้ตายแล้วว่ะ เฮ้ย ไม่น่าเป็นหมอเถื่อนเลยกู โอ้ โอ้ย เตะออกนอกบ้าน คราวนี้บ้านมันก็เป็นของกูแล้ว ชอบบ้านมันเหลือเกินเนี่ย โอ้โห มีรถฟรีด้วย แล้วตรงนั้นก็ที่เขียนหนังสือการ์ตูน ว้าว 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 นี่ไง นี่ไง จิตใจจะแยกร่างเป็นหลายร่าง นี่ไง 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 ตัดภาพมาที่ไอ้พวกคนติด อ้าว เฮ้ย กระโถนหาย อ๋อ อยู่นี่ เฮ้ย ผมอยากกลับบ้านด้วยเปล่า อยากครับ งอง เออ เออ อุ้ย บินเป็นซูเปอร์แมนเลย กระโถนลอยกลับมา กระโถนบิน เฮ้ย ยังฟาดไม่โดน แต่ทำไมกระเด็นมา ว้าว กระโถนกลับ จงกลับมา เฮ้ย เฮ้ย นี่ กูนั่งบนกระโถนด้วย ไหนขอเลื่อนดูดิ ทำไมถึงหัวล้านกินผงชูรสเยอะเหรอ เรื่องของมึง กูหัวล้านก็เรื่องของกู ไอ้เหี้ย เฮ้ย กระโถนไปแตกไป เอ้ย ถามกวนตีนไปอย่างนี้ เอ้ย เดี๋ยว มีอะไรแถวๆ ลอยมาวะ ไม่มีนี่หว่า อ๋อ เมียว งอง เออ เมียว เป็นไงเล่า พลังกระโถนลอยอะ อะไรวะเนี่ย Skibidi dop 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 yes yes เอ้ย นี่ ไม่นะ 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 เดี๋ยวมันก็ส่งผลต่อผู้ที่ตอบมาเอง ไอ้คนที่ตอบ Skibidi dop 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 นี่ไง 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 ทุบมัน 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 โอเค โอเค เป็นถั่วหรือว่าเป็นมัน อ้าว มึงมาถามกูทำเหี้ยอะไร ไปถามคนที่รู้ไป ไปถามเจ้าของโฆษณานู่น ไอ้เปรต แล้วกระโถนฟาดปากแตกเลย เฮ้ย มัน อ้าว ได้เวลาจบคลิป